สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดูทอง Gold Monitor กับผมนาทีคนเหนือแต้ๆครับผม วันนี้เราจะมาว่ากันถึงเรื่องเกมการเงินระดับโลกที่กำลังเขย่ากันทั้งวงการเลยนะฮะ เมื่อรัสเซียตัดสินใจเทขายทองคำซึ่งมันก็คือสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดของชาติเขาเลย เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น แล้วมันจะเปลี่ยนโลกการเงินไปได้จะใดไปดูกันเลยครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ตัวเลขนี้เลยดีกว่า บวก 55% โอ้โห แค่เห็นตัวเลขก็ตาลุกวาวแล้วใช่ไหมครับ นี่คือราคาทองคำที่มันพุ่งขึ้นมา แค่ตั้งแต่ต้นปีนี้เองนะ ใครมีทองอยู่ในมือนี่บอกเลยว่ายิ้มแก้มแตกไปแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนครับ ผมจะบอกว่าไอ้ตัวเลขสวยๆเนี่ย มันเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเอง เพราะว่าเรื่องจริงเรื่องใหญ่ มันซ่อนอยู่ข้างใต้นู่นครับ คือคำถามสำคัญจริงๆ มันเลยไม่ใช่แค่ว่าอะไรทำให้ราคาทองพุ่ง แต่เป็นใครกันแน่ที่กำลังไล่ซื้อทองคำแบบมหาศาลขนาดนี้ แล้วที่มันสะพายยิ่งกว่านั้นอีกก็คือ ใครที่กำลังเทขายทองล็อตใหญ่นี้ออกมาคำตอบของคำถามหลังนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย แล้วคำตอบนั้นก็คือรัสเซียครับ ตรงนี้แหละครับที่เรื่องมันพีคเลย เพราะว่านี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะ ที่ธนาคารกลางของรัสเซีย เขาเอาทองคำสำรองของประเทศออกมาเทขาย คือต้องเข้าใจกันก่อนว่าไอ้คำว่าทองคำสำรองเนี่ยมันไม่ใช่ทองธรรมดานะครับ มันคือสมบัติชิ้นสุดท้ายของชาติเลย เป็นเหมือนเป็นประกันด่านสุดท้ายจริง ๆ ที่ทุกประเทศจะเก็บไว้ใช้ก็ต่อเมื่อมันเกิดวิกฤตแบบสุดๆ แล้วเท่านั้น การที่รัสเซียยอมเอาของสำคัญที่สุดชิ้นนี้ออกมาใช้เนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับการเอาสมบัติตกทอดของตระกูลไปเข้าโรงจำนำเลยครับ มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆเลยว่าสถานการณ์ของพวกเขาตอนนี้นี่ โอ้โห ไม่ธรรมดาแล้วจริงๆ พวกเขากำลังเล่นไพ่ใบที่ใหญ่ที่สุดในมือ เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ที่เดิมพันมันสูงมากๆเลยครับ โอเค ทีนี้พอมีคนขายรายใหญ่เบอร์นี้ ก็ต้องมีคนซื้อรายใหญ่เหมือนกันถูกไหมครับ แล้วคำถามคือ ทองคำล็อตมโหฬารนี้ มันไปอยู่ในมือใครกันล่ะคำตอบก็คือ ทองทั้งหมดเนี่ยกำลังมุ่งหน้าไปทางตะวันออกครับ โดยมีผู้ซื้อรายใหญ่สองเจ้า ที่เรียกว่ากว้านซื้อทองล็อตนี้แบบเหมือนนัดกันมาเลย นั่นก็คือพี่ใหญ่อย่างจีน แล้วก็พญาเสือแห่งเอเชียใต้อย่างอินเดียนั่นเองครับ ดูตัวเลขนี้สิครับ เกือบ 1,000 ล้านดอลลาร์ ย้ำนะครับ 1,000 ล้านดอลลาร์ นี่คือมูลค่าทองคำที่จีนซื้อจากรัสเซีย แค่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเดือนเดียวเท่านั้นนะ เป็นตัวเลขที่เรียกว่าทำลายทุกสถิติแบบกระจุยกระจายไปเลย และพอมาดูภาพรวมทั้งปีนะ โอ้โห กราฟแท่งนี้มันบอกชัดเลย ยอดซื้อทองของจีนจากรัสเซียปีนี้เนี่ยพุ่งสูงกว่าปีที่แล้วถึง 9 เท่า ฟังไม่ผิดครับ 9 เท่า แบบนี้มันไม่ใช่การซื้อขายธรรมดาธรรมดาในตลาดแล้ว แต่มันคือการเดินเกมเชิงกลยุทธ์ที่ชัดเจนมากๆเลยครับ แต่ว่าจีนไม่ได้เดินเกมนี้คนเดียวนะ ยังมีอินเดียที่กระโดดเข้ามาร่วมวงด้วยครับ พวกเขาสร้างสิ่งที่เรียกว่าทางด่วนสายทองคำขึ้นมาเลย กลยุทธ์ของเขานี่ก็ง่ายๆ แต่คมมากครับ ก็คือเปิดทางให้ธนาคารรัสเซียเนี่ยมาจัดการเรื่องนำเข้าทองได้โดยตรงเลย และที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ คือค้าขายกันด้วยเงินสกุลของตัวเองไปเลย ไม่ต้องผ่านดอลลาร์สหรัฐ ไม่ต้องง้อใครทั้งนั้น แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องทั้งหมดน่ะ มันก็อยู่ตรงนี้แหละครับ การที่ทั้งจีนและอินเดียซื้อทองจากรัสเซียโดยตรง ด้วยเงินของตัวเอง มันคือการตัดเงินดอลลาร์สหรัฐออกจากสมการการค้านี้โดยสิ้นเชิง พอเราเอาจิ๊กซอว์ของรัสเซียจีนและอินเดียมาต่อกันปุ๊บ ภาพที่ออกมามันใหญ่กว่าแค่การซื้อขายทองคำเยอะเลยครับ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันคือความพยายามร่วมกันเพื่อลดการพึ่งพาดอลลาร์สหรัฐ หรือที่เขาเรียกกันเท่ๆว่า de-dollarization คือเหมือนกับว่าพวกเขากำลังสร้างป้อมปราการทางเศรษฐกิจของตัวเองขึ้นมา เพื่อที่จะได้ค้าขายทำอะไรได้อย่างอิสระ โดยไม่ต้องกลัวใครมาคว่ำบาตร แผนการมันเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากเลยนะ ลองไล่ดูนะครับ 1. รัสเซียขายทอง 2. จีนกับอินเดียซื้อ 3. จ่ายเงินกันตรงๆ ด้วยเงินสกุลของตัวเองเลย ไม่ต้องผ่านใคร และ 4. เงินดอลลาร์สหรัฐถูกตัดออกจากวงจรโดยสมบูรณ์ นี่คือแผนที่กำลังเกิดขึ้นจริง ๆ แบบเรียลไทม์ต่อหน้าต่อตาเราเลยครับ เรื่องทั้งหมดเนี้ยก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับว่า แล้วการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่นี้มันจะส่งผลกระทบอะไรต่ออนาคตของพวกเราบ้าง มีคำพูดหนึ่งที่ผมว่ามันสรุปภาพทั้งหมดนี้ได้ดีที่สุดเลยครับว่า นี่มันไม่ใช่แค่การซื้อขายธรรมดาธรรมดา แต่มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าระเบียบการเงินของโลกกำลังจะถูกเขียนขึ้นมาใหม่ในแบบที่เราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยก็ได้ สุดท้ายนี้คำถามที่อยากจะทิ้งไว้ให้พวกเราได้กลับไปขบคิดกันต่อก็คือ สิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่นี้ มันเป็นแค่ความผันผวนชั่วคราวในตลาด หรือว่ามันคือสัญญาณแรกของแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ ที่จะเปลี่ยนขั้วอำนาจโลกครั้งใหม่กันแน่ ก็ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณป้าแม่ปี้น้องทุกคนที่ติดตามจนจบครับ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องคนดูทอง Gold Monitor ของเฮาไว้ตวยเนาะมีคำถามอะหยังก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วปะกันใหม่ครับ สวัสดีครับ